ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะพร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตดำเนินโครงการหนึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งฟาร์มหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนโดยติดตามกิจกรรมการทำการเกษตรแบบผสมผสานการเลี้ยงไก่ไข่การปลูกผักเพื่อเป็นแหล่งอาหารและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรให้กับทางโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงต่อไปณโรงเรียนท่อนวิทยาตำบลบ้านท่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งโดยหน่วยได้นำรถน้ำออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับมัสยิดบ้านโคกสตอเพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจทางศาสนาณมัสยิดบ้านโคกสตอหมู่เจ็ดตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกวรเทพรัตโนไทยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ตรวจความพร้อมกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วยุทโธปกรณ์ยานพาหนะอาทิรถตรวจการรถยนต์บรรทุกน้ำและรถสัมภาระเครนพร้อมสั่งการให้ผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อเตรียมออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ